และนี่ก็คือตัวอย่างผ้าม่านติดรถยนต์ที่คุณลูกค้าได้รับไปนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีเชือกนะคะ ตัวจุ๊บติดกระจกรถยนต์ และตัว stopper ค่ะ เรามาดูวิธีติดตั้งกันนะคะ ติดตัวจุ๊บตัวแรกนะคะ ที่มุมกระจกนะคะ โดยเหลือบริเวณพื้นที่ด้านบนเนี่ยสำหรับใช้ผ้าด้านบนไว้ด้วยนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ จากนั้นคุณลูกค้าลูดผ้านะคะ เข้ามาด้านในให้พอดีกับกระจก แล้วนำตัวจุ๊บติดที่มุมอีกฝั่งหนึ่งค่ะผ้าจะยังห้อยอยู่ไม่สวยงามแบบนี้นะคะ จะต้องดึงเชือกทั้งสองฝั่งนะคะ ให้ตึงนะคะ แล้วก็ใช้ตัว stopper เนี่ยนะคะ ล็อกเข้าไปกับตัวจุ๊บติดกระจกรถยนต์นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ผ้าก็จะตึงแล้วก็สวยงามพอดีกับกระจกรถยนต์ของคุณลูกค้าแล้วนะคะ ตัวจุ๊บติดกระจกนี่นะคะ ติดแน่นติดทนแล้วก็หลุดยากมากๆเลยนะคะ อายุการใช้งานเนี่ยใช้ได้นานเป็นปีๆเลยทีเดียว เพียงเท่านี้นะคะ คุณแม่แล้วก็คุณพ่อเนี่ยนะคะ สามารถอุ่นใจเวลาเดินทางไปไหนกับลูกน้อยได้อย่างสบายใจกันเลยทีเดียว ท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาใน inbox เพจของเราได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ